ชาวเน็ตสงสัยแมท ภีรนีย์หายไปไหนไร้ภาพร่วมเฟรมครอบครัวสงกรานต์ เตชะณรงค์ ชาวเน็ตสงสัยแมท ภีรนีย์คงไทยหายไปไหนหลังไร้ภาพร่วมเฟรมครอบครัวสงกรานต์ เตชะณรงค์ในงานวันเกิดคุณแม่ ต้องบอกเลยว่าผ่านมานานกว่า 4 ปีแล้วสำหรับความรักของสงกรานต์ เตชะณรงค์และนางเอกสาวแมท ภีรนีย์คงไทยที่ได้คบหาดูใจกันในฐานะแฟนอย่างเปิดตัวเป็นทางการ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายๆคนก็ทำใจยอมรับไม่ได้ จนเกิดการเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ในทางเสียหายๆจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต ต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ล่าสุดทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพ 4 พี่น้องตระกูลเตชะณรงค์ร่วมเฟรมกันในวันเกิดของคุณแม่ภัสราเตชะณรงค์คุณแม่ของสงกรานต์ เตชะณรงค์ซึ่งก็มีทางด้านนางเอกสาวมิ้นท์ชาลิดามาร่วมวันเกิดด้วย แต่งานนี้กลับไร้เงาแมท ภีรนีย์มาร่วมวันเกิด ซึ่งงานนี้ก็เลยทำเอาชาวเน็ตเลยถามหาแมท ภีรนีย์หายไปไหน โดยได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ใน IG สงกรานต์ เตชะณรงค์ว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้คุณแม่ คุณสงกรานต์สุขภาพแข็งแรงค่ะ ช่วงนี้คุณแม่หายไปไหนคะ ไม่ค่อยเห็นรูปเลยค่ะ รวมถึงระยะหลังดูเหมือนว่าทางด้านสงกรานต์แมท ภีรนีย์ไร้ภาพร่วมเฟรมกันนานแล้ว จนทำเอาหลายๆคนอดสงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ได้จริงๆ